เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ ชีวิตคือความท้าทาย ข้อพระคำหลัก สุภาษิต บทที่ สิบสอง ข้อที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ มือของคนขยันจะครอบครอง แต่คนเกียจคร้านจะถูกบังคับให้ทำงานหนัก อ่านพระคัมภีร์ ปัญญาจารย์ บทที่ สิบสอง ข้อที่ หนึ่งถึงเจ็ด หนึ่ง จงระลึกถึงพระผู้เนรมิตสร้างเจ้า เมื่อเจ้ายังหนุ่มยังสาว ก่อนที่วันเลวร้ายจะมาถึง และปีที่ใกล้เข้ามา เมื่อเจ้าจะกล่าวว่า ข้าไม่มีความเพลิดเพลินในปีเหล่านั้นเลย สอง ก่อนที่ดวงอาทิตย์ แสงสว่าง ดวงจันทร์ และดวงดาวทั้งหลายอับแสง และก่อนที่เมฆจะกลับมาภายหลังฝน สาม ในกาลเมื่อคนยามเฝ้าเรือนจะตัวสั่น และชายแข็งแรงจะเป็นคนหลังโกง และหญิงโม่แป้งจะเลิกโม่ เพราะจำนวนลดน้อยลง และบรรดาผู้ที่มองผ่านหน้าต่างจะมืดมัว สี่ และประตูคู่ที่เปิดออกถนนจะถูกปิด เมื่อเสียงโม่อ่อยลง และเขาก็ลุกขึ้นเมื่อมีเสียงนกเสียงกา และเสียงเพลงก็เพลาลง ห้า เออ เขาทั้งหลายกลัวความสูง และสิ่งน่าสยดสยองที่อยู่ในหนทาง ต้นอัลมอนด์มีดอก และตั๊กแตนก็อุ้ยอ้าย ไฟปรารถนาก็มอดไป เพราะมนุษย์กำลังไปบ้านถาวรของเขา ส่วนผู้ไว้ทุกข์ก็เวียนไปมาตามถนน หก ก่อนที่สายเงินจะขาด หรือชามทองคำจะบุบสลาย หรือเหยือกน้ำจะแตกกระจายเสียที่น้ำพุ หรือรอกที่บ่อน้ำหักเสีย เจ็ด และผงขลีกลับสู่พื้นดินตามเดิม และจิตวิญญาณกลับไปสู่พระเจ้าผู้ประทานให้มานั้น เนื้อหา นักเขียนท่านหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า ชีวิตคือความท้าทาย จงเผชิญหน้ากับมัน และผมยังอยากจะกล่าวต่อไปอีกว่า จงก้าวข้ามมันไป อย่างไรก็ตาม ในปัจจุบัน คนหนุ่มสาวจำนวนมากแสวงหา ชีวิตที่นุ่มนวล ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าชีวิตที่นุ่มนวลอีกแล้ว ตอนที่ผมอยู่ชั้นมัธยม คุณครูสอนผมว่ามนุษย์ทุกคนนำหมอนมาสู่โลกใบหนึ่ง ซึ่งต้องใช้หมอนก่อนจะจากไป หากบางคนเลือกที่จะไม่ใช้หมอนเมื่อยังเด็ก พวกเขาจะต้องใช้มันเมื่อแก่ตัวลง ตามที่คุณครูของผมสอน หมอนนั้นหมายถึงความยากลำบาก หากคนหนุ่มสาวเลือกที่จะละทิ้งความสุขและฝ่าฟันความยากลำบากของระเบียบวินัยเพื่อเรียนหนังสือ ทำงานหนัก และสร้างสัมพันธ์ที่ดีในวัยหนุ่มสาว พวกเขาจะมีความสุขในวัยชรา อย่างไรก็ตาม หากพวกเขาเลือกที่จะปาร์ตี้และเล่นสนุกในวัยหนุ่มสาว เมื่อพวกเขาแก่ตัวลง พวกเขาจะต้องเหงาหรือไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากทำงานหนักเพื่อหาเลี้ยงชีพ สิ่งที่ครูของผมเรียกว่าหมอนคือสิ่งที่พระคัมภีร์เรียกว่า แอก ในเพลงคร่ำครวญ บทที่สามข้อที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด เป็นการดีที่คนเราจะแบกแอกในปฐมวัย โปรดทราบว่าพระคัมภีร์ข้างต้นไม่ได้กล่าวถึงแค่ แอกอันหนึ่ง แต่เป็น แอก กล่าวอีกนัยหนึ่ง ทุกคนมีแอก และเป็นเรื่องดีที่คนคนนั้นจะแบกแอกในวัยหนุ่ม คนที่ไม่ต้องการแบกแอกในวัยหนุ่มเป็นคนขี้เกียจ มันคือภาระความรับผิดชอบต่อการดำเนินชีวิตที่ต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่อีเวนต์เดียวก็เพียงพอ ขอเน้นในสุภาษิต บทที่สิบสองข้อที่ยี่สิบสี่ ข้อพระคำหลักวันนี้ที่ว่า ยี่สิบสี่ มือของคนขยันจะครอบครอง แต่คนเกียจคร้านจะถูกบังคับให้ทำงานหนัก บางคนเกิดมาในวงวานของผู้นำ แต่พวกเขาอาจไม่มีโอกาสได้ครอบครองเลย หากพวกเขาขี้เกียจ แล้วใครล่ะที่มีคุณสมบัติที่จะครอบครอง ผู้ที่ต้องการครอบครองต้องพร้อมที่จะทำงานหนัก ผู้ที่ต้องการครอบครองต้องพร้อมที่จะแบกแอกในวัยหนุ่ม หากท่านต้องการใช้ชีวิตที่สบายอ่อนโยนในวัยหนุ่ม อยู่แต่ใน safe zone ของตัวเอง แสดงว่าท่านไม่พร้อมที่จะครอบครอง การครอบครองคือการทำงานหนัก และมีเพียงผู้ขยันขันแข็งเท่านั้นที่จะแบกภาระการครอบครองได้ ดังที่ข้อพระคำหลักในวันนี้บอกกับเรา ไม่มีเส้นทางที่ง่ายๆ เป็นทางลัดในการครอบครอง หรือความสำเร็จ การที่เพื่อนเกิดมาจากครอบครัวคนที่ประสบความสำเร็จ ก็ไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นจะประสบความสำเร็จในชีวิต หากท่านเป็นอนุชนคนรุ่นใหม่และต้องการครอบครองความสำเร็จในชีวิต จงละทิ้งความขี้เกียจ ท่านต้องระลึกถึงพระผู้สร้างของท่าน ในวัยเยาว์ก่อนที่วันเวลาที่ยากลำบากจะมาถึง ปัญญาจารย์ บทที่สิบสองข้อที่หนึ่ง หนึ่ง จงระลึกถึงพระผู้เนรมิตสร้างเจ้า เมื่อเจ้ายังหนุ่มยังสาว ก่อนที่วันเลวร้ายจะมาถึง และปีที่ใกล้เข้ามา เมื่อเจ้าจะกล่าวว่า ข้าไม่มีความเพลิดเพลินในปีเหล่านั้นเลย ใช่ ก่อนจะสายเกินไป จงขยันขันแข็งเพื่อชีวิตของท่านตั้งแต่หนุ่มสาว อาจยากเย็นลำบากไม่มีความสุขความเพลิดเพลินบ้าง ก็ยังดีกว่าต้องเผชิญชีวิตยากแค้นในวัยชรา เพราะความขี้เกียจ ท่านไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตของท่าน จงแบกไม้กางเขนของท่านและติดตามพระเยซูเพื่อที่มันจะอยู่กับท่านตลอดชีวิตของท่าน ประเด็นสำคัญ ผู้ที่ครอบครองและประสบความสำเร็จในชีวิตคือผู้ที่ขยันขันแข็งเท่านั้น